ติดเล็บปลอมลายคุโรมิ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะมาเปลี่ยนเล็บปลอมลายใหม่เป็นลายน้องคุโรมิกันค่ะ อันนี้จะเป็นถุงอุปกรณ์ที่พิงใช้ประจำนะ อันนี้จะเป็นเล็บลายเก่าของพิงนะคะ ก็คือลายน้องไมเมค่ะ ปัจจุบันน้องยังติดทนอยู่เลยนะคะ มีหลุดไป1เล็บค่ะตอนแรกพิงก็จะมาทาน้ำยาถอดกาวก่อนนะคะ
ขั้น
ทาทิ้งไว้ประมาณ10วินาทีค่ะ แล้วก็แงะออกได้เลย หลังจากทาน้ำยาและทิ้งไว้10วิอะค่ะ น้องเนี่ยจะลอกออกง่ายมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาตะไบหน้าเล็บนะคะ เพื่อให้เศษกาวเนี่ยหลุดออกไปนะสำหรับเล็บปลอมที่พิงใช้วันนี้จะมาจากร้านทับบี้เนลนะคะ
สำหรับ
ที่ร้านเขาก็มีลายให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ หรือจะออกแบบลายเองก็ได้ ใน1เซตเขาก็จะมีอุปกรณ์ครบพร้อมใช้เลยค่ะ และมีวิธีการใช้งานมาให้ด้วยนะคะ เล็บปลอมที่พิงเลือกติดวันนี้จะเป็นลายน้องคุโรมินะคะ อันดับแรกติดกาวซิลิโคนลงไป จากนั้นก็ลอกแผ่นใสออก และทากาวน้ำทับอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นติดเล็บปลอมได้เลยค่ะ แล้วก็กดไว้ประมาณ 10-15 วินาที แล้วก็จะได้เล็บปลอมหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ขั้นตอน
สุดท้ายเราก็จะบำรุงเล็บด้วย oil สำหรับบำรุงเล็บนะคะสนใจเล็บปลอมแบบพิงลองสอบถามที่ร้านดูได้นะคะ
ใคร
ที่ร้านเขามีลายให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ